ไหลดีเนี่ยทุกคน คูณ10ไปเลยสวย สวยมาก bet 5เข้าฟรีเกมได้777 บาทแล้วนะคะ ไหลดีมากไหลดีมาก ฟรีเดียวคุ้มเลย ฟรีเดียวคุ้มเลยทุกคน โอ้700เตรียมคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ ก็มาเจอกับแคทลี่สาวน้อยหน้ามนคนนี้อีกแล้วนะ วันนี้คลิปนี้มากับเกมมาจอง2ค่าย พีจี ทุกคน ทุนคลิปนี้แคทลี่พกมา 500 บาทนะคะ เว็บที่แคทลี่เล่นอยู่จะเป็นเว็บ Messy Blue นะคะ เติมเครดิตเนี่ยบอกเลยไม่มีขั้นต่ำ 20 30 100 500 เติมได้เลยที่สำคัญไม่ต้องทำ turn นะทุกคน หน้าตาเว็บจะเป็นประมาณนี้นะคะ กีฬาคาสิโนสล็อตไพ่หวยมีครบ แล้วก็ค่ายเกมฮิตๆดัง ๆ ก็มีเหมือนกันนะคะแคทลี่จะมีกลุ่มนะคะทุกคนเป็นกลุ่มรวมยูทรวมฐานลูกค้าเนี่ยแหละสำหรับเว็บ Messy Blue นะ ใครแตกใครปังเกมไหนในเว็บ Messy Blue มาเนี่ย จะคอยส่งอัปเดตในกลุ่มกันตลอดคือแบบเป็น feel แนะนำกันนะทุกคน ใครเพิ่งเลิกงานใครนอนว่างๆอยู่ในวันเสาร์นี้ได้วันอาทิตย์นี้นะทุกคน วันนี้วันอาทิตย์เนาะก็สามารถเข้ากลุ่มแคทลี่ดูแนวทางเกมแตกได้เลยนะคะ ว่าเอ้ยเว็บ Messy Blue วันนี้ไปเกมไหนดีโอเคไหมแล้วก็ในกลุ่มจะมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทุกวันด้วยนะ ใครเป็นผู้โชคดีได้รับเครดิตฟรีไปในวันนั้นๆนะคะ ทุกคนสมมติได้ไป 50 ทุกคนไปปั่นแตกมา 500 600 ทุกคนถอนได้เลยเต็มจำนวนนะคะ ไม่ต้องทำยอดไม่ต้องทำ turn อะไรทั้งสิ้นนะสำหรับเว็บ Messy Blue ใครอยากตามแคทลี่มานะคะ จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้มาได้เลย มาทุกคน bet 3เลยนะคะ30หมุนทุนมา500ทุนมาเยอะเราไม่ต้องหลอก bet 1เราไป bet 3เลย เราไป bet 3กันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ อู้ bet 3ไหลนอกมา65 บาททุกคน อ่ะสวยอ่ะสวยสวยสวยไปกันต่อครับ29หมุน ถือว่าทรงมาดีทุกคนนะ <laughs> ถือว่าทรงมาดีนะเนี่ย เป็น65 บาทแรกที่เปิดมาได้อย่างสวยงามเลยพี่มาจอง สาเหตุที่แคทลี่มาจอง2วันนี้นะคะ เพราะว่าตอนตื่นมาประมาณ5 โมงเช้าเห็นคนในกลุ่มแตกมาจองกันมา ตอนแรกว่าจะไปอะไรนะวายแบนดิโตนะคะ ไปลองแล้วไม่ไหลเลยวายแบนดิโต <laughs> หนีดีกว่าก็เลยเห็นเขาแตกมาจองก็มาจองมั่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ค่อยเล่นมาจองลง YouTube หลายวันเหมือนกันนะ โอ้เสียงนาฬิกาปลุก ตื่นแล้วค่ะบ่ายโมงตื่นแล้วค่ะ เวลาที่แคทลี่อัดอยู่ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 1นะคะ เป็นเวลาบ่าย 1แต่คลิปน่าจะได้ลง 2-3 ทุ่มนั่นแหละนะทุกคน แต่ลายเกมมันแตกตอนนี้แคทลี่ก็ต้องอัดเก็บไว้ไง เพราะว่าถ้าแคทไปอัดตอนแบบ6 โมงเย็นอย่างเงี้ยเผื่อเกมมันไม่แตกอู้เมื่อกี้ทุกคนเห็นแบบปะ อีกตัวเดียวอ่ะไอตัวแดงๆจีนๆน่ะ อู้อีกตัวเดียวมันจะเข้าฟรีอยู่แล้วเชียว ไป bet 5ทุกคนกันอย่างรวดเร็ว50หมุนเลยรอบนี้50หมุนเลย อู้อู้อู้ bet 5ไหลทิ้งเว้ย bet 5ไหลทิ้งเว้ยทุกคน โอ้ วาย วาย bet 5 bet 5ต่างกับ bet 3ลิบลับเลยทุกคนดูสิ bet 3เมื่อกี้เราไหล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  bet 5นี่ปัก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  ไม่อ่ะไหลให้กันหน่อย
东园一点
หยงแย่เจ๋งเจ๋ว สร้างเบะ
一点红
<laughs> พูดอะไรของมันก็ไม่รู้แล้วแย่งกันพูดด้วยนะ เสียงผู้ชายผู้หญิงตีกันทุกคนนี้ปะ เย่เด้อฮ่าแต่ อุ้ยไปท้าไม่ไหลเลย อะไรวะ โอ้ ไม่น่ารักเลยแบบนี้ไม่น่ารักเลย ไหลหน่อยดิ ไหลทุกคนหรือเราต้อง auto 80หมุนเลยเหรอ เราลอง30ก็ยังไม่เข้า50ก็ยังไม่เข้าไปเดี๋ยวต่อไปคัดเล่น bet 5 auto 80หมุนแน่นะทุกคน
一点红
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไหลหน่อยดี
东园一点红
ได้ยินเสียงตึงตึงตึงเมื่อกี้แล้วใจไม่ดีเลยดูดิขั้นเหลือ480อะ สภาพไหมล่ะสภาพ ไป80หมุนเลยไปเลย80หมุน โอ้ทุกคนมันเกินไป มันจะเข้าฟรีหลายรอบแล้วนะแต่มันไม่เข้าให้อ่ะ มันใจร้ายไงมันใจร้ายไงโอ้ เข้าฟรีเฉย พูดปุ๊บมาปั๊บพูดปั๊บปั๊บมาปุ๊บปุ๊บ สวยงามสวยงามอุ้ยเต้าตังเมแตกช้างใหม่เข้าฟรีมา อุ้ย เข้าฟรี bet 5เนี่ย auto 80หมุนแล้วเข้าเลยทุกคน ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่านะ มันอาจจะเกี่ยวตรงที่ว่า auto 80หมุนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ เฮ้ยมีคนแตกช้างใหม่มาว่าในกลุ่มอะ ช้างใหม่ก็น่าไปเหมือนกันนะเนี่ย ช้างใหม่ก็น่าไปนะทุกคนเดี๋ยวจบมาจอง2ไม่รู้ว่าจะไปแมวหรือช้างใหม่เดี๋ยวแคทลองกดดูลายเกมก่อน โอ้300แล้ว300แล้ว ซื่อเบะ โอ้ไหลดีเนี่ยทุกคนคูณ10ไปเลยสวย สวยมาก bet 5เข้าฟรีเกมได้777บาทแล้วนะคะ ไหลดีมากไหลดีมากฟรีเดียวคุ้มเลยฟรีเดียวคุ้มเลยทุกคน โอ้700เตรียมถอนได้เลยนะ ไม่เพิ่ม bet แล้วนะถ้าเพิ่มไป bet 10ก็ auto แค่แบบ20-30หมุนพอนะทุกคน อุ้ย bet 5มาว่ะ อีกโหวาย3ตัวไปเลยไหลป้างคูณ6ไปต่อสวย โอ้โห1,000ถ้วน 1,000ถ้วนของแท้ bet 5เข้าฟรีเกมนะคะตอน auto 80หมุนนะทุกคน มาเข้าตอน auto 80หมุน โหเหลืออีก5หมุน 2,000 ถึงปะ 2,000 ถึงปะ ฟรีเดียวคุ้มจริงฟรีเดียวคุ้มจริง โอ้โห1,200เอ้ย1,100นะ1,100นะ เออฮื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 อ อาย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 า1,500ก็ได้มา1,500ก็ได้ เฮ้ยลายเกมสวยนะเนี่ยทุกคน ไม่ได้เล่นนานแกก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยมาจอง2อีก3หมุนไปครับ1,500ถึงไหมทุกคน โอ้ยอย่าเพิ่งหมุนทิ้งดิอุ้ย เอ้าไม่เป็นไรทุกคนได้มา1,000 กว่าๆนะคะถือว่าไม่แย่เลยสำหรับมาจอง2ว้าว ว้าวไปลุยกันต่อไปลุยกันต่อ auto 80หมุนเอาให้หมด73หมุนเลยละกัน จะได้ถอนทีเดียวเผื่อเข้าฟรีรอบ2ให้มาอีกแบบ1,000อย่างเงี้ยอุ้ยตาตั้งเลยนะ ทุน500ตอนนี้แคทได้กำไรมา1,000แล้วนะทุกคน ถือว่าไม่แย่ถือว่าไม่แย่ เว้ย มา อู้อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเอง อีกตัวเดียวเองเข้าฟรีอีกรอบหนึ่งได้ไหม ได้ไหมได้ไหม วายวายวายอุ้ยอิ้วอ้าวอุ้ย อะไรเนี่ย โอ้อะไรครับนี่ โอ้ทุกคนอู้แย่แล้ว อู้แย่แล้วอะไรจริง มันจะเอาคืนแล้วตอนเนี้ย มันกำลังวางแผนเพื่อที่จะเอาคืนเราอยู่ทุกคน ที่มันจ่ายให้เรามา1,000 กว่าๆนะมันกำลังจะเอาคืน ไม่มีทางเพราะว่าแคลรี่ไม่เพิ่ม bet เด็ดขาด แคลรี่จะเอาจบ35หมุนแล้วถอนเลยเกมไม่มีวันได้ตังค์ฉันคืนให้แล้วให้เลยเว้ยมาจองโอเคเปล่า ให้แล้วให้เลย อุ้ยทุกคนดูดิ พี่พึ่งเล่นสาวทำตามแคทลี่มาบวก 4,000 ลืมแคปให้ดูถอนแหละตอนนี้เอ้ยดีใจอ่ะทุกคน ก่อนหน้านี้แคทเพิ่งเล่นสาวทำไปนะคะเมื่อตอนเที่ยงแคทก็แบบแคปลงกลุ่มแล้วก็มีเต้าเจมกับพี่อะไรมาไม่รู้อีกคนนึงเขาก็แตกสาวทำตามแคทมาแล้วพี่พึ่งก็ไปตามก็แตกสาวทำตามแคทบวกมา 4,000 แคทดีใจมากทุกเกมแตกที่แคทแคปลงกลุ่มนะคะก็คือเกมที่แคทลี่เล่นอยู่ตอนนี้ ถึงแคทลี่จะอัดตอนบ่ายแต่ไปลงช่วงหัวค่ำก็จริงแต่ว่าเวลาที่แคทแคปลงกลุ่มก็คือเวลาที่แคทลี่อัดอยู่ตอนนี้ทุกคนโอ้ดีใจอะเวลาเห็นคนแตกตามแคทลี่อะโอเคเดี๋ยวแคทถอนเลยดีกว่าใครอยากตามมาจองตามได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มแคทลี่ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ